เอือ
อ่าโอเคนะก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมอยู่กับผมแพททูเมซิ่งเกมแล้วก็คุณเรนโบว์เกมนะฮะวันนี้จะมาเล่น
กินแป๊บ
Best War Serve Theory ครับหรือเปล่าไม่รู้นะ ลืม
อืม
ด่าอะไรวันนี้
น้ำน้ำน้ำอร่อย
มีหัวกะโหลกไข่ด้วยนี่ เฮ้ย เดี๋ยวข้างบนมันมี อ่ะ ข้างล่างเป็นเตียงชะ อ้าว
แขนมันบักอะ
ใช่แล้ว บ้าหรือเปล่าเนี่ยเธอ
ทีนี้ก็วิ่งแล้วปรับมุมมองง่ายๆคือเรา
อ่ะมันแย่งเราอีกแล้ว อีวิน
จบไง
อ่ะ เยี่ยมไปเลยไอ้เป็ด
ข้างล่างเป็นเตียง
อืม อืม
รู้สึกอยากฟังเพลงคำหวานที่เธอไม่เอากับเพลงทศกัณฐ์มาก
อ๋อ อืม อืม
อืม
แล้วเพื่อนเราไปจะไปไหนอ่ะ อ่ะล่วง <laughs>
ตอนนี้มันรู้แล้วว่ามันไปไหน ครับไปที่ชอบที่ชอบ
ไปดีจ้ะ
มันไปที่ชอบที่ชอบแล้วครับ
โอ้จีเช็ด
เริ่มหิวแล้วสิ
อืม
หิวแล้วหิวแล้วเกมนะ
มาเพื่อนชุดเกาะ
นอกเกมก็กำลังกินอยู่
ไม่มีใครเอาก็ดีแล้ว อืม กล่องมาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยเพื่อนเราขอหน่อย O P P W E
จะเป็นอีกสิบสี่นาทีไม่ยืด
เฮ้ยจะทุบทำไม ไม่จะทุบทำไม แล้วแต่มึงเลยจะทุบเกาะ วางกล่องตรงนี้แล้วกันนะ
ทำไมไม่เก็บสูงๆหน่อยอ่ะ
หืม
อ้าว
เก็บไว้ไหนบนฟ้าปะล่ะ <laughs> ทุบสูง
นั่นแหละสูง ครับ
โหตรงกลางแม่งโคตรอเมซอน อ่ะ โอเค โหมันถึงกันแล้วอ่ะเธอ
ผมนี่อนาคอนเป็นงูเลย
บล็อกหมดจ้ะ บล็อกหมดจ้า เพื่อนจ้าขอบล็อกหน่อยจ้ะ
มีอยู่
ไปต่อสิจ้ะ
มีใครนะ
เยี่ยมไปเลย อืมเขาท่าเขาแท้ ต่อไปเลยเพื่อน โอเคเลย อ่ะเออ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 สีเขียวใจเย็นสีเขียวใจเย็น ตายสักมึงตายตาย
สวัสดีจ้า
จ้า นี่ต้องไปเอาทองแล้วจ้า โอ้ย
อุ้ย
วอตสี
Yellow
เยลโล่ เราอยู่กลางอ่ะมาดิ
แป๊บครับ
ห้าห้าสามโกสิบห้า เจ็ดสาม
อืม ทองเยอะดี
โทรศัพท์ใครเข้า
อืมสิบก้อนไม่พอต้องสิบห้า อืม
แค่
ไม่ต้องสิบหกสิ มันต้องสิบหกสิ
กล่องไปไหนแล้ว
สิบห้ามันจะไม่ได้ลูกหนูอือหือ
กล่องใครไม่รู้
อ้าวกูค้างโอเคมันตายห่า
อุ้ย แหมหนูไปที่ไหนนี่
อยู่กลางจ้ะ โอเค อ้าววัดถูกฟัง โอเคยี่สิบก้อนกลับบ้านละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จะไปไหนไอ้สีเขียว โอ้โห
ไหนเตรียมหลอยเราเต็มที่เลยเราเห็นแล้วจ้ะเธอ เราแค่หันมากินก๋วยเตี๋ยวแป๊บเราแค่หันมากินอาหารแป๊บหนึ่ง เราก็โดนหลอยแล้ว
ไอ้ห่านไม่ลอกเลยมึง ไม่รอดสิครับ สีแดงเราอยู่ไหนวะ หาสีแดงไม่เจอ สีอะไรครับ
ทีมเขียวไปแล้ว
เป็นดีใช่ไหมฮะ นี่สีอะไรอะสีม่วงเหรอ
เงินปะ
นี่สีเขียวสีน้ำเงินเหรอ สีน้ำเงินเหรอมึงสีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงินสีน้ำเงินเหรอ โอ้
โหดมาก
มากเลยครับ
ไม่ทำอะไรก็ได้นะ
สีแดงหวัดดีจ้ะเราไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆเราได้ยี่สิบสี่สิบก้อนแล้วกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย ยี่สิบก้อนกับนี่กลับบ้านเลยโอ้ยกูตกใจ สวัสดี เอ็น พี ซี ขอเอาแลกลูกธนูหน่อย
เอาของจาก
ก็จับสาม
ที
โอเค
สวัสดีจ้านายนายไม่มีเสื้อผ้าใส่เหรอ ชุบ
โอเคเราเห็นสี โอเค เอาจบจบเกมไปเลยแล้วกันนะ
เราว่าเรา
ไปหลบไปเพื่อน พุชช่อ โอ้โยโยโอ้เฮ้ยอะไรวะ
กินอาหารไม่ได้
เฮ้ย what the f ไปได้ไงอ่ะ
เออฉันว่าฉันแหลกแล้วล่ะ
ฉันว่าฉันก็แหลกแล้วแหละ อ้าว
โอเคบาย
อ้าวรีบได้เกม what
ดูด
อ้าวเฮ้ยโอ้โห เอ๊ะชนะแล้วจ้า
คือฉันต้องออกเกมใช่ไหมถึงจะชนะ
ใช่แล้ว โอเคนะก็ใครชอบก็ช่วยมาก็กลับสำหรับวันนี้แน่นอนครับขอบคุณมากครับ